สบายดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวเปิ้ลจะมาหมกหน่อไม้เด้อพี่น้อง มาเบิ่งกันจ้า สาวเปิ้ลก็ได้ตำใบยานางเนาะ ข้าวเบือ ข้าวที่เฮาหม่าไว้พี่น้อง แล้วก็หมากเผ็ด เกลือ แป้งนัวเนาะค่ะพี่น้อง หน่อไม้ที่เฮาต้มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เฮาก็มาตำใส่กับข้าวเบือเลยเนาะพี่น้อง หน่อไม้ต้องเอาไปต้มกันเด้อพี่น้องจ้า เอาไปต้มให้มันจืด แล้วก็เฮาก็จะเอามาตำเนาะ ตำใส่ยานาง ข้าวเบือ หมากเผ็ด แล้วก็ปรุงน้ำปลาแดกเนาะ ใส่ลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็มาตำคลุกเคล้าเข้ากัน แล้วก็สิมาห่อพี่น้อง ใส่ผักอีตู่พี่น้องกับหมากเผ็ดเนาะ หมากเผ็ดหรือหมากพริกนี่แหละพี่น้อง อันเดียวกันนั่นแหละเนาะ ใส่ลงไป ผักอีตู่ลงไปแล้วเฮาก็ตักหน่อไม้คลุกอีกเนาะพี่น้อง เนี่ย ใบตองมันน้อยพี่น้องจ้า สาวเปิ้ลก็เลยเฮ็ดหมกหน่อไม้หมกน้อยเนาะ ใบตองเฮาก็ตัดเอาในบ้านเนี่ยพี่น้อง ตามบ้านเนี่ย เพราะว่าใบตองหลายเนาะ แล้วก็พับตัวนี้ขึ้นมาพี่น้องจ้า จ้า พับขึ้นมา ตัวนี้ก็ดึงขึ้นไปนะพี่น้อง พับจั่งซี้เนาะ แล้วก็ฮุบเข้ากันพี่น้อง นี่ มันก็จะเป็นห่อหมกแบบนี้เนาะ นี่พี่น้องจ้า เราก็จะมาเอาไม้ที่เฮาเหลา แล้วก็ปลายแหลมเนาะ แทงเข้าไป แทงเข้าไปพี่น้อง ก็หักไม้ นี่ก็ได้นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ สิได้ประมาณนี้จ้า สาวเปิ้ลแทงเฮาบ่เลาะ เฮาบ่สอดใบซ้ำ <laughs> นี่จ้าพี่น้อง ใบตองกะปะให้มันเหี่ยวๆหน่อยนึงนะพี่น้อง ถ้าว่าตัดมาปุ๊บแล้วมาห่อนี่ใบตองก็อยากแตกนะพี่น้อง สาวเปิ้ลก็ได้ปะได้มันเหี่ยวได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆพี่น้องเนี่ย ผักนางตู้เฮากะธรรมชาติพี่น้อง บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเนาะ เกิดแบบปลูกหั้นนะ ปลูกแล้วบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ ไปหดธรรมชาติว่าซั่น มันกะบ่อยากงามปานใด <laughs> แต่กะอย่ามันพี่น้อง มันยังหอมอยู่ ใส่ผักตู้ลงไปเนาะ สิหมากเผ็ดเนาะพี่น้อง ใส่ไปแล้วเฮากะเอาหน่อไม้มาใส่อีก จ้า มาห่อกันจ้ะพี่น้อง บัดนี้ ดึงตัวนี้เข้ามาเข้ากันเนาะ นี่จ้ะ ใบตองนี่สองใบพี่น้อง ไขว้กัน เพื่อบ่ให้มันแตกเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ก็สิมีห้าหมกเนาะพี่น้อง ไปนึ่งกันเลยจ้า บัดนี้ลงหวดเลยเนาะพี่น้อง ใส่หวดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่สิเป็นใบตอง ใบตองปกเนาะ เพื่อบ่ให้อันเปลวอันนี้มันออกมาพี่น้อง เปลวไอน้ำนี่นะ เราต้องปิดไว้เนาะ เลยจ้า บัดนี้สุกแล้วเนาะ ผ่านไปได้ครึ่งชั่วโมง สาวเปิ้ลได้นึ่งไปครึ่งชั่วโมงพี่น้อง สุกแล้วเนาะตอนนี้ อันนี้เป็นใบตอง มาเบิ่งกันสิพี่น้อง หน้าตามันจะเป็นจั่งใดเนาะ มาแกะเบิ่งกันเลยจ้า แกะเบิ่งห่อนี่นะ โอ้ย ฮ้อน สุกแล้วก็เอามาแกะโลดพี่น้อง ว้าว พี่น้องจ้า พี่น้องจ้า เบิ่งกันจ้าพี่น้อง เห็นอยู่บ่เนาะนี่เนาะ ขอซิมก่อนพี่น้องจ้า แซ่บปะ พี่น้องแซ่บแท้ แซ่บพี่น้องแซ่บ นี่จ้ะ หมกหน่อไม้ สาวเปิ้ลบ่ได้ย่องยานางเนาะ แบบตำเอาพี่น้อง ยานาง นี่เนาะ แซ่บจ้ะพี่น้อง หอมผักอีตู่เนาะ ใผมีผักสะแงง เอาผักสะแงงใส่ก็ได้พี่น้อง หอมพี่น้อง เอา คลิปนี้พอส่ำนี้พี่น้องจ้า เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดเลิฟ กดซับสไครบ์ให้สาวเปิ้ลนี่เด้อพี่น้องจ้า บ๊ายบายจ้า